โอเค สวัสดีครับ อยู่กันในOne Piece Warrior 4 part ที่ 6 part ที่ 6 part ที่ 6 โอเค
勇敢な海の戦士に俺はなる。
ได้เล่นเป็น อุซปเหรอ จัดไป part ที่ 6 กันแล้วนะครับ โอเค มาแล้ว อะไรแฟรงกี้ร้องไห้ทำไมเนี่ย
なんでお前が泣くんだよ。
ทำไมนายถึงร้องไห้กันเรา
バカ、泣いてねえよ。
ไอ้บ้าไม่ได้ร้อง
イーストブルーから連れ去った仲間と
แต่จริงแล้วฉันสะเทือนใจ
船を守るために別れたおめえに
ที่นายต้องแยกจากพวก ที่กินอยู่กันมาตั้งแต่อีสต์บลู
胸打たれたのは確かだが。
เพื่อปกป้องเรือ อ๋อ นี่คืออุซปแยกออกมาแล้วนะครับ
とにかく分かったろ。俺とあいつらはもう仲間じゃねえ。
ยังไงก็เถอะ เข้าใจใช่ไหม
俺を捕まえたところで誰も助けになんか来ねえよ。
ฉันกับพวกนั้นไม่ใช่พวกกันแล้ว ต่อให้จับตัวฉันก็ไม่มีใครมาช่วยหรอก
じゃあおめえ
ทั้งนั้น
これからどうすんだ。
นายจะทำไงต่อไปหลังจากเนี้ย
行くあてがねえんなら
ไม่มีที่ไปแล้ว
うちで面倒見てやるぜ。
พวกเราจะดูแลนายเอง
解体屋になんかなる気はねえ。
นี่ฉันไม่คิดจะไปเป็นช่างแยกชิ้นส่วนเรือหรอกนะ
俺は一味を辞めても海賊なんだ。
ถึงจะออกจากกลุ่มแล้วฉันก็ยังเป็นโจรสลัดอยู่
まさか
จะบอกนะว่า
この船を直して
นายจะซ่อมเรือแล้วออกทะเล
海に出ようってのか。
งั้นสินะ
当然だ。
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
こいつと一緒にまた冒険して、いつの日か故郷の
ฉันจะออกผจญภัย กับพวก
イーストブルーへ帰るのさ。
กับเจ้านี่อีกครั้ง และสักวันจะกลับไปถึงบ้านเกิดอีสต์บลู
いや、
ไม่
帰れねえよ。
กลับไม่ได้หรอก
さっき
เมื่อกี้ตอนที่ยกเรือขึ้นมาที่นี่
ここへ船を引き上げるとき、
ฉันดูอย่างละเอียดแล้ว
そいつをよーく見てた。
โอ้โห
その船は
เรือลำนั้นอะ
もうダメだ。
ไม่ไหวแล้วแหละ
ガレーラの査定は正しい。
การประเมินของกาเลล่าถูกต้อง
解体屋として
ในฐานะช่างแยกชิ้นส่วนเรือ ฉันแนะนำ
解体を進める。
ให้แยกชิ้นส่วน โอ้โห แมรี่ไม่ไหวแล้ว
ふざけんな。イーゴーは俺の船だ。
อย่ามาพูดไปเรื่อยนะ แมรี่คือมันเป็นเรื่องของฉัน
この船はもう次の岸へすらたどり着けねえ。
เรือลำนี้ แค่ไปชายฝั่งถัดไป
そうなったらもう
ก็ยังไม่ได้เลย
船じゃねえんだよ。
เป็นถึงเรือนี่
うるせえってんだよ。
เป็นเรือไม่ได้แล้ว หนวกหู
本当は
ที่จริงแล้วอ่ะ
全部知ってんだ。
ฉันรู้ทั้งหมดอยู่แล้วล่ะ
もうエリーがダメだってのも知ってんだ。
รู้ได้ว่าแมรี่ไม่ไหวแล้ว
空島でのある夜、
คืนหนึ่ง
俺は誰もいないはずの船から
ที่เกาะแห่งท้องฟ้า ฉันได้ยินเสียงทุบค้อนไม้
槌を叩く音を聞いたんだ。
จากเรือที่ไม่น่ามีใครอยู่
次の日、の朝、
เช้าวันรุ่งขึ้น
下手くそに修繕されてた。
เรือก็ได้รับการซ่อมแซมแบบหยาบๆอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระแต่ว่า
バカバカしいかもしれねえが、俺は、あれは
ฉัน
メリー号の化身
คิดว่าอาจจะเป็นแมรี่จุติมาก็ได้
思うんだ。
โอ้ซบหลอนแล้วอย่างนั้นอะ
そりゃお兄ちゃん。
พี่ชายน้ำมัน คาบาวทาเมน
ラバウターマンさ。
หนึ่งในตำนานที่เราสืบต่อกันมาในหมู่ลูกเรือ
船乗りに語り継がれる伝説の一つだ。本当に
หลอนแล้ว
大切に乗られた船にのみ宿る
<laughs> ผู้ที่ติดอยู่ ที่เรือ
妖精。
ถูกขยับ ถูกขับเคลื่อนอย่างทะนุถนอมจริงๆเท่านั้น
正直、そいつを見たと直接聞くのは、
พูดตามตรง
俺は
นี่เป็นครั้งแรก
初めてだ。
ที่ฉันได้ยินกับหูว่ามีคนเห็นเจ้านั่น
けどよ。
แต่ว่า
それじゃおめえ、
ถ้าอย่างนั้น
船の限界を知ってて、
นายก็ทะเลิกทะเลาะกับพรรคพวก
仲間と大喧嘩したのか。
ทั้งที่รู้ว่าเรือไม่ไหวแล้วงั้นเหรอ
そう割り切れるもんじゃ。
เรื่องแบบนี้ ใครจะไปยอมได้แล้ว แล้วเมื่อไหร่จะได้สู้
悪いな。ノックしたんだが。
โทษทีนะเคาะประตูแล้วนะ
ん？
อะไรของเอง
おめえら。
โอเคอุ้ย ไอ้บ้าแล้วอุซบจะไปสู้รุจิเนี่ยนะ โอ้โหมีแฟรงกี้ช่วยโอเค ผมอัด damage อย่างเดียวแล้วแหละ เราได้เงินมาเมื่อกี้ฮะ แต่ว่าอู้ไม่มีของอัพเลยเหรอ ซบ อ่ะอัพมานี่ให้ซบหน่อยแล้วก็โอเคหนึ่งพอครับตัวนี้ skill ก็ไม่ได้นะ โอ้โหไม่มีเข็มทิศด้วย หมดแล้ว เดี๋ยวนะ ไม่ ตัวนี้แล้วขึ้น เอาตัวนี้ครับเราต้องใช้ตัวนี้ โอเคตัวนี้มีประโยชน์ ใส่ทักษะก่อน ในสังหาร เอ้ยตัวนี้มัน <coughs> เราได้มานะ แต่ว่านี่มีหนึ่งโอเคอัพเลยฮะ ไม่เป็นไรมีหนึ่งนี่ไง มี damage อีกสองโอเค หมดแล้วครับ ลุยเลย เปลี่ยนเพลงทำไมล่ะ ออกเรือ แต่มันก็แค่รุจิเอง
てめえら、俺の秘密基地に押しかけて襲ってくんだ。
มาดิ
何が目的だこら。
มาเข้ามา โอ้โหเดี๋ยว เครื่องหลอดเลยเหรอลูกพี่เดี๋ยวนะ
簡潔に話そう。俺たちの本職は、世界政府の諜報部員。
มันสู้ไม่ได้อะเนี่ย
お前にはこの身がある。ここへ来た理由は。
เอานี่ไปกินมา หลับไปพวกมึงอะ
おい、お前。
เออไม่ลดเลย
だかわかんねえから、俺なら協力した方が良さそうだな。
2 3 4มันยิงโดนบ้างไหมเนี่ย อย่าเข้ามาเดี๋ยว เนี่ยโดนอยู่ ตัวเนี้ยได้อยู่
アイスバーグは
เอานี่ไปกิน
元気か。
殺した。
นี่แหละ โอเคไปข้างล่าง ไปข้างล่างก่อน
なるほど。ここはかつての造船会社、トムズワーカーズの本社。
โอเค เอ้ยมา
人の思い出に踏み込むもんじゃねえぞ。
อย่าไปย่ำคนอื่นนะเว้ย หลับไปซะ แล้วก็เอาระเบิดไปกิน มาดิ เดี๋ยว ถอยก่อน ทำไมเลือดกูลดวะ เดี๋ยวนะ มีเลือดไหม ไม่มีแล้วฮะ เดี๋ยวอยู่ไหน มารุจิ ได้อยู่ว่ะ โอ้ถ้าเป็นทรงไอคิงยังได้อยู่นะ มันไม่มี skill เลยอะ ยิงไปก่อนฮะ ไม่เป็นไรยิงไปก่อน ยิงไปก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ยิงไปก่อน โอ้แปลงร่างด้วย ไม่หลอกหนีสิ
フランキー、我々はもうすべて知っている。
วางถัง
お前の本当の名は、
เข้ามา
カピー・プラン。
เข้ามาสิเข้ามา
8年前に死んだと言われていた、トムのもう一人の弟子だ。
โอ้โหมันไม่หลับ เดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อน
どうやって調べたか知らねえが、
ได้ปะ
見事なもんだな。
ระเบิดอย่างเดียวล่ะ แปลงร่าง โอ้โหครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว ได้อยู่วะได้อยู่แหละมั้ง โอ้โหแล้วโดนไหมน่ะ โดนแต่ ไอตัวอื่นฮะ วางถังแล้วก็มันไม่หลับนั่นน่ะ เฮ้ยหลับอยู่หลับอยู่หลับอยู่ ตัวนี้ได้วะ
古代兵器プルトンの設計図。こっちへよこせ、
นี่อย่างเดียวล่ะ โอเค
フランキー。
เข้ามา
おめえらに渡すもんはねえよ。
ส่งแบบแป๊มมาซะแพงกี้ ไม่รู้ละไม่สนแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่งเข้ามา วางถังก่อน หลับ ระเบิดระเบิดระเบิด ตายแล้วไอ้เดี๋ยว ระเบิด ไม่มีเลือดเลยเหรอ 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 แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อน
แล้วสูไปไหนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออได้อยู่ เอ้ยนิดเดียวอะ มาไม่มึงกับกูหรอวะ ไม่มึงกับกูหรอวะรับก่อนเออเอาดิ เป็นไง อุซบก็ได้นะเนี่ย โอ้โหเกือบตาย
そろそろ時間だ。
ได้เวลาแล้วล่ะ
連行する。
พาตัวพวกมันมา พาตัวใครมาอีก โหลดโคตรนานเนี่ย โอเคโอ้โดนจับได้ไง โอ้โหปล่อยนะไอ้บ้าเอ้ยชนะนะเนี่ยเมื่อกี้ จับได้ไงเนี่ย
お前たちをエニエスロビーに連行する。
เราจะพาพวกนายไปที่ ADS Lobby
プルト ンの設計図のありかについては
และไปถามเรื่องที่ซ่อนของแบบแปลนพลูตัน
そこで聞こう。間もなく海列車が出る。
ไม่บอกหรอกเว้ย อีกไม่นาน
行くぞ。
ขบวนรถไฟเดินทะเลจะออกแล้ว ลูฟี่ต้องมาช่วยนะ
俺の知ってることを話そう。
ขอพูดเรื่องที่ฉันรู้ก็แล้วกัน
ニコ・ロビンのことだ。
เรื่องของโรบินน่ะ
何か知ってるの？
รู้อะไรมางั้นเหรอ
俺とニコ・ロビンは同様に
ฉันกับโรบิน
世界を滅ぼすほどの
ต่างก็มีวิธีการปลุกอาวุธโบราณ
古代兵器を呼び起こす術を
ที่ทำลายโลกได้เช่นกัน
世界政府が欲しがってるのはそれだ。
นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลโลกต้องการ
そのために
เหตุการณ์ครั้งนี้
今回の事件が起きた。
ก็เกิดขึ้นเพื่อสิ่งนี้
兵器が復活すれば
ถ้าอาวุธ
この世界は大変なことになる。
ที่นั่นถ้าอาวุธที่ว่านั่นคืนชีพ
だがニコ・ロビンは
ก็จะเกิดเรื่องร้ายแรงกับโลกนี้ แต่อย่างกับโรบิน
麦わらの一味が無事に島を出ることを条件に
ตัดสินใจ ให้ความร่วมมือและอุทิศตน
この事件に協力し、
ให้รัฐบาล โดยมีเงื่อนไขเดียว
世界政府に身を委ねると決めた。
คือให้พวกหมวกฟางต้องได้ออกจากเกาะนี้อย่างปลอดภัย
全世界に生きる全ての人間の命よりも、
ผู้หญิงคนนั้น เลือกชีวิตของพวกนายทั้งหก
あの女は
แทนชีวิตของมนุษย์ทุกคนทั่วโลก
お前たち6人の命を選んだんだ。
เยดเค
よかった。
ค่อยยังชั่ว
ロビンは私たちを裏切ったんじゃないんだ。
โรบินไม่ได้หักหลังพวกเรา
そうと分かりゃ考えることは何もねえ。
รู้อย่างนั้น ก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว
すぐロビンを追いかけよう。
รีบไล่ตามโรบินไปกันเถอะ
それ以外ねえな。
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ
だけど、どうやって。
แต่ว่าจะทำยังไงดี
まあ、
ทำอะไรอ่ะไม่มีเรือใช่ไหม
手段なら一つだけある。
ก็ยังมีขบวนรถไฟเดินทะเลอีกขบวน
出してやろう。もう一つの海列車をな。
ออกเดินทางกันเถอะ โอเคอ๋อมีรถไฟเดินขบวนทะเลอีกหนึ่งขบวน โอเคครับ S โอ้โห เยี่ยมมากซบ โอเคครับ จบ part ที่ตรงนี้เหมือนเดิม โอ้โหผมอยากได้ทรงคิงมากเลย แต่ผมว่ามันต้องไป เก็บโหมดล่าสมบัตินะเดี๋ยวผมขอดูโหมดล่าสมบัติก่อน โอเคครับ part นี้เราจะจบกันที่ตรงนี้แล้วนะครับ โอเคครับยังไงก็ จบ part ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันจะเข้าสู่ ADS Lobby แล้ว เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ใน part หน้า ยังไงวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์
Will you fucking fight back?